สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานฟื้นตัวขึ้น เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ปิดตลาด สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สามปัจจัยที่ทำให้ทองคำเริ่มฟื้นตัวขึ้น หนึ่ง แรงซื้อเก็งกำไร หลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวลงแรง ถึง เก้าสิบ ดอลลาร์ เข้าใกล้ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ รับข่าวที่อเมริกาแล้วก็จีนบรรลุข้อตกลงการค้าชั่วคราว โดยทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะลดภาษีสินค้านำเข้า หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เก้าสิบ วันนะคะ และช่วงเวลาของ เก้าสิบ วันก็เป็นช่วงของการเจรจาต่อรองทางด้านการค้า สอง เงินดอลลาร์ที่กลับทิศทางอ่อนค่าลง ประเด็นสุดท้ายเงินเฟ้อ CPI ของสหรัฐอเมริกาเดือนเมษายนออกมาต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ ตัวเลขจริงเพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบรายเดือน ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ไว้เช่นกันค่ะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนบรรลุข้อตกลงการค้าเนี่ยมุมมองของตลาดเปลี่ยนไปหลายเรื่องนะคะ ตอนนี้นักลงทุนกล้าลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะแล้วก็ลดความต้องการทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย มุมมองเรื่องอัตราดอกเบี้ยก็เปลี่ยนไปนะคะ มุมมองว่าเฟดอาจไม่จำเป็นต้องเร่งลดดอกเบี้ย เพื่อ ที่ทำให้เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะ เพราะมุมมองเรื่องเศรษฐกิจอเมริกาจะถดถอยเนี่ยเริ่มลดน้อยลงแล้วนะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ตลาดคาดการณ์ว่าปีนี้เฟดจะลดดอกเบี้ย เพียงสองครั้งนะจากเดิมมองว่าต้องลดสามครั้งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งสองครั้งนี้จะเป็นเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมค่ะ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกมา สองจุดห้าแปด ตันค่ะ คืนนี้สหรัฐไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ จะมีการแถลงของผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์ แล้วอีกท่านหนึ่งก็คือผู้ว่าการเฟดเจฟเฟอร์สันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน่าจะเป็น คืนพรุ่งนี้นะคะ จะมีการ แถลงของเจอโรมพาวเวลประธานเฟด นะคะ ก็คงอยากฟังกันนะคะว่าหลังจากที่อเมริกาแล้วก็จีนนะบรรลุข้อตกลงการค้าชั่วคราวเนี่ย มุมมองของประธานเฟดต่อเศรษฐกิจอเมริกาต่ออัตราดอกเบี้ยจะเป็นยังไง นะคะ น่าสนใจทีเดียว แนวโน้มราคาทองคำ คิดว่าน่าจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์นะครับ อาจจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นแต่คิดว่าน่าจะยังติดแนวต้านประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์อยู่ นะคะเพราะฉะนั้นโอกาสปรับตัวลงยังมีอยู่นะคะแนวรับ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แนวต้าน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์และ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานยังคงผันผวนอยู่นะคะปรับเปลี่ยน สิบเก้า ครั้งค่ะ ขายออกช่วงเย็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท เพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะคะ แนวรับ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย บาท ห้าหมื่นสองร้อย บาทแนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ห้าหมื่นสองพัน บาทถ้วนค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้น trading ตามกรอบ สามพันสองร้อย ถึง สามพันสองร้อย เจ็ดสิบ นะคะประมาณตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการจะเข้าซื้อเก็บใจเย็นๆนะคะรอซื้อเก็บ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือใกล้ๆลงไปลึกนะคะ สามพัน ดอลลาร์ก็เก็บเยอะหน่อย โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อที่ สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ เปิดขายได้นะคะ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไร สามพันสามร้อย ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ เปิดขายได้นะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น สิบสอง สตางค์นะอยู่ประมาณ สามสิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ แนวโน้มก็ยังคิดว่า อาจจะกลับมานะคะกลับมาแข็งค่าขึ้นได้แต่จะไม่เยอะมากแล้วนะคะ ก็ สามสิบสามบาทสิบ สตางค์ถ้าลงไปตรงนั้นก็น่าจะกลับมาอ่อนค่าลง นะคะแนวรับ สามสิบสามบาท สิบ สตางค์แนวต้าน สามสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนมิถุนายนแนวรับ สามสิบสามบาทห้า สตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบสามบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ trading ตามกรอบได้นะคะสำหรับ ยู เอส ดี Future ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ